สวัสดีครับผมหยงอังกลับมาเจอกันกับเกม Armor Warfare โดยในคลิปวิดีโอนี้จะมาสาธิตการทำภารกิจคอนแท c ไทเ l สซัพพอร์ตกันนะครับโดยภารกิจ o n t a c t จะอยู่ตรงหน้า h q ของ Armor Warfare จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วภารกิจ o n t a c t ก็จะอยู่ทางด้านขวามือซึ่งเป็นรถ C ซนจ u เ i o n นใน VRE โดยอันที่2เป็นภารกิจ t ท l ลสซัพที่วันนี้จะมาสาธิตกันนะครับ โดยภารกิจนี้เราสามารถทำได้ทั้งโหมด Global Operation PVE และ Random Battle โดยรา,ายละเอียดภารกิจก็คือให้เราช่วยเหลือให้เพื่อนในทีมเราทำาาเม g 5,000ดาเม a m ขึ้นไปโดยเราสามารถทำได้กับรถทุกชนิดเลยนะครับในการทำภารกิจนี้ในที่นี้ผมเลือกเป็นรถสฟิ i n ์ซึ่งเป็นรถประเภท a v v กันแล้วเราก็มา ที่หมด PvE ของเรากันเลยในมดเราจะพบกับด่านไฮด้ากันนะครับแล้วเราก็มาหาง <the road, S 2> มุม <the road. S 2> ที่จะสปอรตสตูกันเลย โดยเราจะรู้ได้ว่ารถเราสปอสตศัตููก็คือจากที่เราเห็นเลยนะครับตรงสตูจะมีตาเทาๆขาวๆขึ้นอยู่บนชื่อสตูนะครับ mm hmm. ก็คือรถที่เราสปอร์ตไว้แล้วและเพื่อนเราก็ยิงไปก็คืออันนี้เราก็ได้แอะซิส hmm. ไปแล้วนะครับ target hostile tank we took a hit. penetrated black company the cartel is going to come after that warehouse hold on to that location identified อน่อง่างที่บอกไปก็คือนอกจากจะขึ้นตาทองแบบนี้แล้วก็เป็นการแอซิดแล้วอีกวิธีนึงเราก็ยิงล็อกตินตะขาบศักรตูก็ได้นะครับ <ify> หรือไม่ก็ใช้ตัว E ของของ,ของอรถซูฟิงคันนี้ก็คือจะเป็นดีไนเนตทาเก็ตกดไปก็จะดีไนเนตจักรตู Identify target. Hustle, PC. Look ahead. They hit us again. Identify target. น,น,ร,น,น,นรับเห็นไมเรายิงจ่าคสปูให้ขึ้นแดงแบบนี้เพราะเพื่อนในทีมเายิงก็ถือว่าเป็นการแอดซิกเหมือนกันนะครับ Identify. Identify target. Threat destroyed! Hostile, tank! Uh -huh. Very good, my Company. All missile sites are confirmed destroyed. เห็นไหมครับว่าแค่ทำประมาณนี้ก็เราได้ Acid Damage ถึง3500 0เลยนะครับโดยเราสามารถดูที่ดีเทลได้แล้วก็กดตรง Acid Low Acid เป3 5 4าาดเจ Damage จากการสปอร์ตไป27,000แล้วก็จากการยิงแท็ก6,500และจากการดีไซนตอีกพันหนึ่งนะครับโดยเท่านี้เราก็ทำภารกิรจไทเลตสปอร์ตกันได้เรียบร้อยนะครับโดยภารกิจนี้เราถ้าเกิดเราไปสปอร์ตเองยิงเองเราก็จะไม่ได้แอดซีนะครับซึ่งต้องพยายามสปอรตแล้วให้เพื่อนเรายิงนะครับ